สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็จะพาเพื่อนๆมาดู แคคตัสนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นดาวล้อมเดือนนะคะ เป็นแคคตัสที่ มือใหม่หรือว่าผู้ที่เริ่มต้นเลี้ยงแคคตัสนะคะ ควรจะมีไว้นะคะ เพราะว่าเป็นแคคตัสที่เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายมากนะคะ แล้วก็เขาจะเลี้ยงง่ายตายยากว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ สีเขาจะเป็นสีตองอ่อนนะคะ สีตองอ่อน แล้วก็ดอกของเขาจริงๆแล้วจะเป็นสีขาวนะ เป็นตระกูลอิชินอฟนะ เป็นอิชินอฟ แต่ว่าเขา เขาเป็นไม้ที่แบบ เป็นไม้ตัวเดิมตัวเก่าสายเก่านะคะ ที่ ที่มีมาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็เขาขยายจำนวนได้ง่ายนะคะ ด้วยการชำหน่อนะ ด้วยการชำหน่อ แล้วก็วิธีการเลี้ยงดูก็สามารถเลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะคะ ของมุมเกษตรเองก็เลี้ยงในเลี้ยงนอกโรงเรือนนะคะ อืม ไม้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นไม้ที่มุมเกษตรเลี้ยงมา สองปีแล้วมั้ง สองปีได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่ได้มาก็คือใช้ดิน ใช้ดินทั่วๆไปนั่นแหละ ใช้ดินธรรมดาเลยนะคะ ผสมทรายนิดนึง แล้วก็วาง วางน้องไว้นะคะ แล้วก็ไม่ ไม่ได้มาดูแลอะไรมาก ก็แค่รดน้ำบ้างนะคะ เขาก็โต โตมากแล้วนะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงง่ายนะ แนะนำเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนาะ เขาชื่อดาวล้อมเดือนนะคะ เป็นไม้ที่ เอ่อ เวลาที่เราเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเนี่ย เขาจะสวยมากนะคะ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอเขาจะสวยมาก ยิ่งถ้าแบบหัวเขามีขนาดใหญ่อย่างนี้แล้วเนี่ย เราไปใส่กระถางสวยๆนะคะ ตั้งโชว์เขาจะสวยมากนะคะ ยิ่งสีของเขาเป็นสีตองอ่อนแบบเนี้ย อืม สีเขาจะไม่เป็นสีเขียวเข้มนะ สำหรับดาวล้อมเดือนสีเขาจะเป็นสีตองอ่อน แล้วถ้าแบบ เราใส่กระถางสวยๆ เซรามิกสวยๆนะ รวยหิน หน้า เขาเรียกว่าหินรวยหน้านะคะ สีขาวนะคะ เขาจะสวยมาก หรือจะเป็นสีอะไรก็ได้ แต่ว่าคือเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยนะคะ เพียงแต่ว่า เขามีเป็นไม้สายเก่านะคะ บาง บางทีอาจจะแบบราคา ราคาอาจจะไม่แพงนะ แต่ แต่ก็เนาะ ราคาไม่แพงมือใหม่ก็ซื้อได้นะ ห้าบาท สิบบาทก็มีนะคะ ถ้าต้นใหญ่ก็ยี่สิบ ถ้าต้นใหญ่ประมาณนี้ก็แปดสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบนะคะ อยู่ สองสามร้อย อยู่ที่ฟอร์มของเขาด้วยเนาะ แต่เพื่อนๆสามารถหาได้ในราคา ห้าบาท สิบบาทนะคะ โดยเฉพาะ เอ่อ หน่อนะคะ หน่อนี่ ห้าบาทมีนะคะ หน่อ ห้าบาทมี แต่ถ้าเป็นพวกชำใส่กระถางก็ สิบ บาท สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคะ ไม่เกินนี้นะคะ สำหรับดาวล้อมเดือน ถ้าเป็นหัวใหญ่แล้วก็อาจจะมีราคา สามสิบ สามสิบห้า ด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปหามาปลูกดูนะ หรือว่าบางทีถ้าแบบ ไปเจอบ้านเพื่อนฮะ ไม้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไม้ที่แบบถ้าเป็น กลุ่มที่เลี้ยงแคคตัสสมัยก่อนๆเนี่ยก็คือจะมีจะเห็นตัวนี้แหละที่รอดมานะคะ จะเห็นตัวนี้ที่รอดมาตามรั้วบ้านหรือว่าตามหน้าบ้านนะคะ บางทีแบบเขาไม่ได้ดูแล แต่ว่าก็ยังรอดมาแล้วก็แตกกอสวยงามนะคะ อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปขอได้นะคะ บางคนก็ไม่ห่วงนะสำหรับดาวล้อมเดือนเนาะ ยิ่งถ้าเป็น กลุ่มวัยกลางคนหรือว่ากลุ่มที่สูงอายุแล้วเนี่ยคือ บางทีเขาจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ ที่เลี้ยงแคคตัสในประเทศไทยนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้เนาะ บางทีเขาก็แบบ ไม่ได้ดูแลอะไรมาก เราสามารถที่จะไปขอเด็ดหน่อเล็กๆของเขามาได้เนาะ หรือว่าขอซื้อก็ได้นะคะ สำหรับตัวนี้ก็คือไม่แพงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเน็ตหรือว่าตามร้านก็คือ จะต้องมีตัวนี้แน่นอน ยิ่งยิ่งถ้าเป็นไม้ตลาดนะคะ ก็ต้องมีตัวนี้ปนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เป็นอีกตัวที่ควรจะเลี้ยงไว้นะคะ ดอกของเขาก็จะมายากนิดนึงนะ สำหรับตัวนี้จะเป็นตัวที่ดอกมายากนิดนึง แต่ว่าเวลาดอกเขามา เขาก็จะมาเป็นทุ่งได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราปลูกเยอะๆค่ะ เขาก็จะมาเป็นทุ่งสีขาวเต็มทุ่งเลยสวยนะคะ สำหรับอิชินอฟตัวนี้นะคะ ของมุมเกษตรเองก็เคยเห็นดอกอยู่แค่ครั้งเดียวนะคะ สำหรับดาวล้อมเดือนนะคะ เห็นดอกอยู่ครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นหน่อที่มุมเกษตรชำไว้นะคะ ชำไว้ได้ เจ็ดแปด เดือนนะคะ เขาก็โตขนาดนี้แล้วนะ ตอนมุมเกษตรชำนี่น่าจะหน่อเล็กๆประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็โตมากแล้วนะคะ ก็ จะหาเวลามาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ก็ยังไม่มีเวลามาทำอีกแล้วนะคะ มุมเกษตรนี่ไม่ค่อยมีเวลาเลยจริงๆนะคะ แต่รักแล้วก็ชอบนะคะ ชอบจริงๆสำหรับต้นไม้ ที่จริงชอบต้นไม้ทุกสายพันธุ์นะคะ แต่ว่า เอ่อ แคคตัสเนี่ยก็เป็นอีก อีกตัวหนึ่งที่แบบ สะสมนะคะ สะสมแล้วก็เขาเรียกว่า สะสมแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะมุมเกษตรนี่จะชอบสายดอกอะค่ะ อะไรก็จะเป็นสายดอกแล้วก็สายเมมนะคะ แต่สายเมมก็จะเมมราคาถูกๆนะคะ แต่สายดอกนี่คือแพงแค่ไหนก็จะเอานะคะ <laughs> ก็มีส่วนใหญ่จะเน้นไปใน พวกโลบิเวีย อิชินอฟอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดาวล้อมเดือนมุมเกษตรก็ยังเก็บไว้นะ ไม่ได้ทิ้ง เพราะว่าดาวล้อมเดือนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรเลี้ยง ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ แล้วก็ฟอร์มเขาสวยนะคะ เลี้ยงง่าย ฟอร์มเขาสวย มุมเกษตรก็ยังจะ เก็บเขาไว้ประดับสวนนะคะ แล้วก็ ตั้งใจว่าจะเก็บพวกหัวใหญ่ๆนี้ทำฟอร์มกอจัดใส่กระถางเซรามิกสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะหาเวลามาทำเนาะ แล้วถ้าวันไหนที่เขาออกดอกนะคะ ออกดอกมุมเกษตรก็จะ เอ่อมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับหน่อของ ดาวล้อมเดือนนะคะ หน่อของดาวล้อมเดือนเนี่ย เออ ไม่ใช่สิ ดอก ดอกของดาวล้อมเดือนเนี่ยขาวบริสุทธิ์สวยนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะ เขาบานแค่เช้าเดียวเนาะ สำหรับดาวล้อมเดือนนะคะ เราเลี้ยงไว้ดูฟอร์มนะคะ สีของเขาตองอ่อนสวยงามนะคะ โอเค เราก็มาแนะนำแคคตัส ตัวที่เลี้ยงง่ายนะคะสำหรับมือใหม่แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ เพื่อนๆที่มีข้อมูลดีๆ หรือว่าเคยมีประสบการณ์การเลี้ยงดาวล้อมเดือนนะคะ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ